เนื้อเรื่องภาคคุณหนูบิสกิตแวมไพร์ยอดนักสืบตอนที่ ห้า จ่าสเตฟานโรเจอร์เดินทางเข้าไปตามช่องซุ้มประตูของมหาโคลอสเซียมที่สูงใหญ่ตั้งตระหง่าน สูงเกินอาคารใดในเมืองหลวงแห่งศิลปะแห่งนี้ โซ่ตรวนทางเข้าถูกตัดเปิดออกด้วยอำนาจของเจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ทางเดินมืดมิดอบอวลด้วยหมอกน้ำเงินอมดำลอยอ้อยอิ่งเงียบงันวังเวง และทอดยาวเหล่าพบเดินดาหน้าส่องแสงนำทางไปห่างกลุ่มผู้เข้าสำรวจไม่กี่ช่วงคน แสง แอล อี ดี ขาวอมเหลืองบนตัวโพรบที่เดินดาหน้าไปเป็นเหมือนดั่งเปลวเทียนที่จุดในตะเกียงเจ้าหน้าที่ค่อยๆสืบเท้าเข้าไปในความมืดที่เหมือนมีคนจุดตะเกียงเดินนำทีละก้าว อีกมุมหนึ่งของเมืองที่เปลวเทียนในตะเกียงส่องสว่างโรงละครโออามีโพเดียมสองชั้น ขณะนี้อยู่ในความมืดเพราะการแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นตะเกียงดวงน้อยทยอยส่องสว่างต้องสีทองอำไพที่ทาทับอยู่บนประติมากรรมตกแต่ในโรงละครและราวจับและกรอบบัวผนังค่อยๆเต้นระริกสั่นไหว เผยให้เห็นม่านสีแดงที่ปิดบังฉากการแสดงค่อยๆแหวกออกในชั้นแรกและยกตัวขึ้นข้างบนอย่างช้าๆในชั้นถัดมาและม่านสีขาวบางลายลูกไม้ชั้นในสุดก็แหวกกางออก แสงทองคำนวณทอประกายอบอุ่นจากภายในยังที่นั่งของผู้มาเข้าชมการแสดงเสียงดนตรีค่อยๆดังขึ้นจากแผ่วเบาดังน้ำในลำธารน้อยที่แข็งตัวในหน้าหนาว ทวีความดังกระหึ่มและน่าตื่นตาดังเสียงน้ำจากน้ำตกอันกว้างใหญ่สูงละลิ่วและมากไปด้วยน้ำในฤดูฝน วงออเคสตราบรรเลงเพลงปลุกเร้าและพิธีกรออกมาพูดเปิดตัวถึงการแสดงอันตระการตาที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เวทีในส่วนกลางผุดขึ้นท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ชม เดอะแกรนด์เปียโนทรงหลุยสั่งทำพิเศษใหญ่โตมโหฬารสีทองอำไพประดับลายเส้นเปลือกหอยสไตล์ร็อกโคโค่ตั้งตระหง่านท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่องจากแชนดาเลียบนเวที ช่างดูแตกต่างกับกับความอ่อนโยนบางเบาของนักดนตรีผู้รับเชิญมาบรรเลงที่เป็นสุภาพสตรีในชุดสีขาวสวมหมวกปีกกว้างทัดขนนกหลากสี ผิวสีขาวเกือบเผือก ผู้มีเส้นผมสีเงินทอประกายมองดูเหมือนแหวนทองคำที่ประดับเพชรเม็ดน้อยที่มีหยาดน้ำสีรุ้งงามลำซ่านกระเซ็นอยู่ภายใน เธอช่างน่ารักมีเขี้ยวเล็กๆสีเงินแพมออกมาที่มุมปากที่มีริมฝีปากสีชมพูระเรื่อกำลังอมยิ้มจางๆอยู่ แล้วเพลงจากวงออเคโรต้าก็เงียบงัน เมื่อพิธีกรส่งช่วงการแสดงต่อให้เธอ คุณหนูเวลเลอร์ อลิซาเบธ อาทีเมเรก สวอนริกเทนฮุสตัน เดอร์บิดกิบความเงียบที่น่าตื่นเต้นเหมือนการกลั้นใจก่อนจะกระโดดลงสู่ที่สูง ปรากฏในโรงละคร และทันใดนั้น ปลายนิ้วน้อยๆเรียวงอนก็กดคีย์บอร์ดอย่างหนัก หน่วงเสียงทุ้มลึกของบทเพลงประพันธ์อมตะ ที่โด่งดังในอดีตกาลถูกบรรเลงขึ้น บทเพลง ปีศาจแห่งโรงอุปรากร The Phantom of the Opera ได้ถูกบรรเลงขึ้นอีกครั้ง ในค่ำคืนที่จะต้องเป็นที่จดจำ พบเดินนำหน้าไปยังผนังแห่งโคลอสเซียมในมุมที่ลับตาและไม่ได้ตรวจสอบ เพราะพวกมันตรวจพบสิ่งผิดปกติ มันพบสารเหลวที่แห้งกรังและถูกเช็ดออก คณะสำรวจของจาโรเจอร์หยุดพิจารณาที่บริเวณกำแพงอิฐที่พบเจอพิรุธ กำแพงที่มอดขึ้นบนอิฐโบราณจนเขียวและดำ ทันใดนั้นเหล่าพบก็เปลี่ยนสี เพราะมันพบร่องรอยของสารเหลวที่สันนิษฐานว่าเป็นโลหิตมนุษย์ มันเปลี่ยนสีจากขาวอมเหลืองเป็นแบล็คไลท์ เผยให้เห็นเส้นสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์รูปดวงดาวกลับหัวและ ถ้อยคำตัวอักษรไสยาเวทเป็นวงล้อมรอบสองชั้นรอบดาวห้อยหัวนั้น มันถูกเขียนด้วยเลือด แต่ถูกลบอำพรางโดยความตั้งใจ จ่าโรเจอร์สังหรณ์ใจไม่ดี เพราะไม่อยากเจอวายร้ายจำพวกที่เป็นนักไสยาเวท เพราะพวกนี้มีพลังยากจะคาดเดา อัลกอริทึมแจ้งทีมสำรวจว่า มีเปอร์เซ็นต์สูงที่บริเวณดังกล่าวจะมีประตูกล และอัลกอริทึมสุดอัจฉริยะก็พยายามถอดรหัสภาษาเวทมนต์จากฐานข้อมูลจากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งโลก มันค้นพบว่ามันมีลายของสัญลักษณ์ดวงตราของอสูรตนหนึ่ง และคาดการณ์ว่าวงเวทนี้ถูกเขียนโดยสาวกของมัน ทั้งทีมคลำหาประตูกลและทางเข้าแถวนั้น อย่างที่รู้กันโคลอสเซียมเดิมเป็นเวทีประลองขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยประตูกล บางคราวก็ซ่อนสิงโตยักษ์ไว้ คอยเปิดมาเรียกเสียงโห่ร้องสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในอดีต บ้างมีอสรพิษโผล่ออกมา หรือมีกลไกซ่อนใบมีดไว้ แม้มันปรักหักพังมาช้านานก็ยากที่จะสำรวจอย่างละเอียด ทำนองเสียงเพลง ออเปร่ากระหึ่มดัง บทเพลงกล่าวถึง เทพเจ้าลึกลับที่ร่ำร้องเรียกชื่อ หญิงสาวคนรักในยามค่ำคืน และในค่ำคืนนี้เขาพยายามอีกครั้งที่ทำให้หญิงที่เขารักตกอยู่ในห้วงภวังค์ หลงไหลไปกับเสียงเพลงแห่งรัตติกาล หญิงสาวก็เคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงที่แหววหวานเกินเสียงเพลงใดแล้วในทันใด ปีศาจร้ายที่แสดงตัวเป็นเทพเจ้าแห่งเสียงดนตรีมันก็พาตัวหญิงสาวไปในทางเดินลึกลับและดำมืดที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าในโรงละครออเปร่าที่กำลังขับขานบทละคร ขณะที่กำลังคลำมือไปตามกำแพงหินของเหล่านักสำรวจ ผู้หมวดซาร่าก็บังเอิญสะดุดเดือยหินที่มันไม่สม่ำเสมอของพื้นทางเดิน คุณหมอหญิงก้มดูมันเป็นเดือยที่มีช่องขนาดที่นิ้วพอสอดได้ คุณหมอเอานิ้วเกี่ยวแล้วดึงมันขึ้น ห้องนั้นสั่นไหว กำแพงในส่วนที่ถูกเขียนสัญลักษณ์ดวงดาวไสยาเวทกลับหัว ค่อยๆหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วพอรูปดาวกลับหัวบิดมาเป็นแนวตั้ง ทันใดนั้นผนังก็เลื่อนเปิดออก แบบประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่โดยที่เราไม่สามารถหารอยแตกได้ เนื่องจากพวกมอดมันจับตัวหนา ผนังเปิดออกเผยให้เห็นหนทางไปเบื้องหน้า ทอดยาวลึกลงไปใต้ฐานโคลอสเซียม คณะสำรวจเดินลงไปอย่างช้าๆ ด้วยใจเต้นระทึก คล้ายดังผู้ชมอุปรากรที่คุณหนูบิสกิตกำลังบรรเลงและขับขานถึงท่อนที่ว่า ปีศาจแห่งโรงอุปรากรนำตัว หญิงสาวนักแสดงแห่งโรงละครผู้อ่อนเยาว์และต้องมนต์สะกดให้เดินลงไปในทางเดินที่มืดมิดสู่โลกเบื้องล่าง แล้วปีศาจก็กล่าวขึ้นเป็นทำนองเพลงว่า ข้านำเจ้ามายังต่อหน้าบัลลังก์แห่งเสียงเพลงขับขานนะ ดินแดนของผู้สักการะเสียงดนตรี เพื่อที่เจ้าจะมารับใช้ข้าและร้องเพลงขับขานร่วมกับข้าไปตลอดกาล ในภวังค์แห่งเสียงเพลงที่คุณหนูบิดกิจบรรเลงให้ผู้ชมตราตรึง คุณหนูบิดกิจหันมาชำเลืองดูผู้ชมเป็นพักๆตามห้วงทำนองแห่งปลายนิ้วของนาง ด้วยดวงตาเทวทูตเพื่อหาตัวการวายร้ายที่กำลังอาละวาดอยู่ในขณะนี้ ด้วยทักษะการใช้ความสามารถทางด้านดวงตาร่วมกับทักษะทางด้านการแสดงดนตรี ก็มิได้มีผู้ใดล่วงรู้ถึงแผนการของเธอเลย จบตอนคุณหนูบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบ รบกวนท่านผู้อ่านที่ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ติดตามฟังค่ะ